โคขุนที่เห็นอยู่นี้เป็นของกลุ่มอาชีพสตรีต้นแบบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่เก้าบ้านหนองกระทุ่มตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยซึ่งดั้งเดิมประกอบอาชีพทำนาและเลี้ยงโคขุนอยู่แล้ว
เคยไปกินเช้าอย่างนี้นะ
แต่หลังจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุโขทัยได้เปิดโอกาสให้สตรีในหมู่บ้านได้รวมกลุ่มกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป กู้ยืมเงินทุนในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปี เพื่อนำมาต่อยอดในการเลี้ยงโคขุนเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ก็ทำให้การเลี้ยงโคขุนได้รับการพัฒนาสามารถทำรายได้เสริมให้กับครอบครัวของสมาชิกได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็เป็นโครงการ ของกลุ่มสตรี เลยเลือกโครงการเลี้ยงวัว เป็นอาชีพเสริมจากการทำนา เพราะการเลี้ยงวัวในนาของเราก็มีหญ้าเราก็ตัดหญ้ามาให้วัวกิน แล้วก็เลี้ยงวัว เราก็ได้ลูกขาย แล้วจากมูลมูลวัวเราก็มาตากขายได้ ซึ่งเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ของเราเข้าไป หลังจากเราทำนาได้รับมาเราก็ทำ หาซื้อลูกวัวหาซื้อแม่วัวมาเลี้ยงทันทีเลยค่ะบางตัวมีลูกติดมาเราก็ขายได้ถ้ามันโตแล้ว
เดิมทีสมาชิกแต่ละคนจะเลี้ยงโคขุนไว้ที่บ้านคนละ หนึ่งถึงสอง ตัวอยู่แล้ว แต่หลังจากกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุโขทัย ก็ได้นำมาซื้อโคขุนรุ่นสาวที่มีลูกอยู่ในท้องจำนวน สิบ ตัว แบ่งให้กับสมาชิกไปช่วยกันดูแล ซึ่งการเอาใจใส่เลี้ยงดูด้วยความรักและเข้าใจความเป็นธรรมชาติของโคขุน ก็ทำให้โคขุนภายใต้การดูแลของสมาชิกเติบโตอย่างสมบูรณ์ ถือเป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งค่ะ
อ้าวหิวจ้าละกินเลย
การเลี้ยงโคขุนยังมีขี้วัวเป็นผลพลอยได้ ซึ่งหลังจากการทำความสะอาดคอก สมาชิกก็จะเก็บขี้วัวไปตากแดดให้แห้ง และเก็บใส่กระสอบไว้ นำไปขายเพื่อทำเป็นปุ๋ยไว้ใส่ต้นไม้ หรือปลูกพืชผัก ทำให้สมาชิกของกลุ่มมีรายได้โดยเฉลี่ยประมาณเดือนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เสริมสร้างความสุขให้แก่ครอบครัวและชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
สตรีเนี่ยสามารถที่จะกู้ยืมเงินนะมาทำประโยชน์ในช่องทางของตัวเองแต่แต่ละพื้นที่แต่ละแต่ละกลุ่มแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวในเบื้องต้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่องทางการเงินนี่ก็เหมือนกับว่าดอกเบี้ยมันถูกกันเนาะร้อยละสามบาท ซึ่งสตรีก็เอามารวมกลุ่มกันเช่นกู้เลี้ยงงัว แล้วก็สามารถทำให้คนในครอบครัวเนี่ย มีเงินออม จากการที่ว่ากู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนเข้ามาทำกิจกรรมในครอบครัวของตัวเองหรือในชุมชน
กลุ่มเลี้ยงโคนะคะที่ที่อำเภอเราคัดเลือกมาเป็นต้นแบบเนาะ เนื่องจากว่าหนึ่ง กลุ่มเนี้ยนะมี นอกจากจะมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการเลี้ยงเลี้ยงโคโคเนื้อโคขุนที่ดีแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ ให้ความร่วมมือกับ อำเภอทุกครั้งนะที่มีการติดต่อประสานงานมาซึ่งกลุ่มนี้นอกจากจะ เอางบประมาณที่อนุมัติมาซื้อวัวแล้วเนี่ยเขาก็มีการทำเองในเรื่องของทำแปลงหญ้านะคะแทนที่จะไปซื้อเขาก็แบ่งแปลงนาของตัวเองบางส่วนเนี่ยมาทำแปลงปลูกหญ้าเพื่อที่จะเอาหญ้าตรงนี้มาให้วัวกิน
อย่างเช่นที่บ้านของพี่บุญเลิศประธานกลุ่ม ได้นำขี้วัวแห้งไปใช้บำรุงพืชผักผลไม้ในไร่นาสวนผสม รวมถึงการนำขี้วัวไปผสมกับฟางข้าวทำเป็นอาหารเลี้ยงปลาในสระ ผลผลิตจึงกลายเป็นแหล่งอาหารไว้บริโภคในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย และนำผลผลิตที่เหลือไปขาย เพิ่มพูนรายได้ ความสำเร็จนี้จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแห่งหมู่บ้านหนองกระทุ่มค่ะ
ก็เห็นได้จากหนึ่งเกิดความสามัคคีในกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านด้วยกัน มีมีงานที่เราจะ ต้องช่วยเหลือกันตลอด เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ ดูแล้วเข้มแข็งมากนะครับ เพราะส่วนมาก ในหมู่บ้านนะครับก็จะมีหลายกองทุนที่จะเข้ามาในหมู่บ้าน แต่กองทุนบทบาทสตรีหนึ่งอันดับแรกเลยหนึ่ง สตรีได้มีบทบาทหน้าที่ในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็มี เงินเงินที่จะสนับสนุนครอบครัวของกลุ่มสตรี นอกที่เราจะ ได้ขายมูลสัตว์ได้ขายลูกวัว แล้วก็ ขายปุ๋ยปุ๋ยขี้วัว
การไหลผ่านของแม่น้ำยมและพื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกข้าวทำให้ชาวชุมชนแห่งนี้สามารถทำนาได้ปีละสามครั้งบางส่วนของที่นายังถูกแบ่งไว้ปลูกหญ้าเลี้ยงโคซึ่งนอกจากจะเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าแล้วยังลดต้นทุนในการเลี้ยงโคด้วยทำให้สมาชิกในชุมชนมีงานทำเสริมสร้างรายได้ลดความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจฐานรากมีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ